สวัสดีค่ะเพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะพามาชมการตั้งศาลบ้านเลข9นะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะ เหมือนที่อาจารย์พูดไว้เมื่อคลิปก่อนนะคะ ว่าเจ้าของบ้านนะคะทำการตั้งศาลในตำแหน่งนี้นะคะ ซึ่งบอกเลยว่า สัมผัสได้เลยว่าพลังเจ้าที่ไม่ขึ้นนะคะ ก็จะมีศาลพระภูมินะคะ แล้วก็ศาลคุณตาคุณยาย ซึ่งวันนี้ทำการทุบเรียบร้อยเดี๋ยวก็จะนำไปถมที่หรืออันนี้ได้เลยนะคะ แล้วหลังจากนี้ไปนะคะ เวลาตอนนั้นที่อาจารย์มังกรมาถึงปุ๊บสัมผัสได้ว่าพลังเจ้าที่อยู่ตรงนี้ อาจจะมีคำถามว่าอาจารย์แล้วทำไมถึงหันหน้าเข้าบ้านล่ะคะ อาจารย์ก็จะบอกว่าลักษณะเดียวกันการตั้งศาลเปรียบเสมือนเรามีโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ถ้ามันไม่ตรงขึ้นถึงจะเป็น iPhone ถึงจะเป็นยี่ห้อดัง ๆ อะไรก็ตามมันก็จะโทรไม่ออก ลักษณะเดียวกันค่ะ ว่าการตั้งศาลหันหน้าทิศมงคลก็คือทิศตะวันออกก็คือทิศตะวันออกเขาอยู่หลังบ้านนะคะ ดังนั้นศาลก็เลยจะหันหน้าเข้าหลังบ้าน ซึ่งมันจะทำให้พลังเจ้าที่มีพลังนะคะ บางคนสงสัยมากอาจารย์ทำไมหันตูดออกหลังบ้านอย่างนี้ล่ะคะ ก็จะบอกว่าก็ในเมื่อพลังคลื่นท่านอยู่ตรงนั้นน่ะเราก็ต้องหาคลื่นท่านนะคะ แล้วก็นี่เลยนี่มีคำถามมาเลยนี่ก็คือนี่ค่ะ ข้างล่าง เห็นไหมคะ เห็นไหมว่าถึงคุณจะเป็นปูนแบบนี้แต่เราก็ต้องใช้วิธีเจาะลงไปนะคะ เพื่อเอาตีนศาลสัมผัสดินให้ได้ แล้วใต้ศาล4ศาล4รูเนี่ยค่ะ จะมีเงิน7บาทถัวเฉลี่ยกันขึ้นไปนะคะ เงิน7บาทนะคะ นี่คือการซื้อโฉนดที่ดิน ผ้า3สีก็คือแผ่นโฉนดนะคะ พวงมาลัย7สี7ศอกนี่คือความเป็นสิริมงคลในการขึ้นบ้านใหม่ แล้วเดี๋ยวอาจารย์พามาดูตำแหน่งของในศาลกันนะคะ นี่เลยสวยสดงดงามมากๆ วันนี้เจ้าของมีการเตรียมการได้สวยงามมาก คุณตาคุณยายก็งามมากๆเลยนะคะ คุณตาคุณยายนั่งอยู่ในบ้าน ประกอบด้วยนางรำคนรับใช้นะคะ ซ้ายขวานี่คือคนรับใช้นะคะ ไม่ต้องเอาเข้าไปอยู่ในบ้านกับคุณตาคุณยายถ้าพื้นที่มากพอนะคะ ส่วนนางรำนี่คือความบันเทิงรื่นเริงใจนะคะ เราสามารถตั้งในตำแหน่งนี้ได้ แล้วนี่เลยค่ะบ้านเลข9หมากพลูต้องครบ แล้วต้องจัดแบบนี้นะคะพานอันนี้จากนี้ไปก็จะถวายให้ท่านเลยในทุกๆวันพระหรือในวันมงคล ก็เสสังอันเก่าแล้วก็จัดของใหม่วางเนี่ยแบบนี้เป็นมงคลมากๆเจ้าของบ้าน โอเคมากๆเลยนะคะเนี่ยคือความมีมารยาทของเรานะคะ แล้วก็ข้าวสารนี่คือแค่วันแรกนะคะ ที่เราทำพิธีแต่หลังจากนี้ใช้ทรายปกตินะคะทรายที่ซื้อจากร้านของมงคลนะคะ แล้วช้างม้านี่คือยานพาหนะของบ้านนะคะฉัตรเงินฉัตรทองนี่คือวันเฉลิมฉลองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนี่เลยค่ะ แผ่นทอง3จุดนะคะ เปรียบเสมือนความมั่นคงของบ้านหรือวันอันเป็นมงคลนะคะ แล้วนี่พามาดูของที่จะจัดในการตั้งศาลนะคะ ไม่มีอะไรเยอะเลยค่ะ ของสำคัญก็คือต้องมีหัวหมูนะคะ ขาต้องมาลิ้นต้องมาหางต้องมานะคะ ตามด้วยไก่ต้มนี่ไก่ต้มต้องมาครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวขาตีน เครื่องในรวมถึงไข่ต้มนี่บ้านนี้ต้มไข่ได้สวยมากๆเลย แล้วก็ตามนี่เลยค่ะ นี่ถูกต้องมากๆเลย ข้าวสวยร้อนๆวางด้วยไข่ต้มนะคะ ไม่ต้องมีช้อนใดๆนะคะ แล้วก็ผลไม้ เห็นไหมคะ ผลไม้สำคัญเลยจะต้องมีสับปะรดนะคะ มีกล้วย มีมะพร้าวอ่อนนะคะ แล้วที่เหลือเราก็เติมแต่งเข้าไป แล้วต้องชื่นชมเลยนะคะว่าเจ้าของบ้านมีความพิถีพิถันมากๆ และมีความตั้งใจมากๆในการตั้งศาลให้เจ้าที่อยู่ๆก็ได้นี่ค่ะ ขนมหูช้างนะคะ อันนี้ขนมกุ้ยช่ายนะคะ แล้วก็ขนมหวาน แล้วก็มี อะไรนะขนมต้มนะคะ ขนมโบราณนะคะ แล้วที่ดีมากๆเลยนี่ค่ะ การจัดเรียงน้ำ ครบถ้วนสวยงามนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ แล้วอาจารย์จะบอกว่าบางครั้งเนี่ยแต่ละที่ที่อาจารย์ไปทำงาน ก็จะบอกเลยว่าขนมจะไม่เหมือนกันในแต่ละที่ เพราะอาจารย์จะบอกว่าก่อนที่คุณจะไปซื้อของ ให้คุณจุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ว่าท่านอยากกินอะไร อยากได้อะไรก็ขอให้ดลใจนะคะ เจ้าของบ้านก็จะนึกอยากจะได้สิ่งนั้นมา แล้ววันนี้โชคดีมากได้ขนมผักกาดมาด้วย เนี่ยขนมผักกาดซึ่งเป็นขนมโบราณมากๆ หากินยากมาก อยู่ๆเจ้าของบ้านก็ได้มา
ทูบยาวทูบยาว
นะคะ
ไม่มีแต่ตู้เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเอาของอาจารย์ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวของอาจารย์ค่ะ
มาได้แล้วได้เวลาแล้ว
อาจารย์ทักทายหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์อยู่ที่ไหนคะตอนนี้
ขอนแก่นขอนแก่น
อยู่ที่ขอนแก่นแล้ววันนี้เราจะไปไหนต่อคะหลังจากจบ
เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์
เพชรบูรณ์นะคะเนาะ <laughs> โอเค อาจารย์เตรียมตัวละ
บอกแม่มาจุดเทียน
โอเค เดี๋ยวอาจารย์จะเริ่มทำพิธีแล้วนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกต่อไปขั้นตอนต่อไปนะคะ
เอาทูบมา
ค่ะ ตัวเองเปิดท้ายรถเลยลูก เป็นธูปเป็นมัดๆหนูหยิบมาทั้งมัดเลยค่ะ อีกอันหนึ่งก่อนจบเนี่ยค่ะ หลายคนสงสัยถ้าเป็นแบบนี้หนูอยู่ใต้หลังคาหนูจะทำยังไงนะคะ วิธีเลยก็คือเห็นไหมคะ
ไม่
เห็นไอ้ตัวนี้ไหม
อย่า
ตรงนี้นะคะ จากนี้ไปเดี๋ยวจะให้ช่างมาก็คือตรงบริเวณสูงขึ้นไปตรงท่านเนี่ยค่ะ เราจะใส่แผ่นหลังคาใสนะคะ เอาหลังคาใสมาใส่แทนเพื่อให้แสงแดดพุ่งลงได้ถึงกลางหลังคาท่าน นี่ถึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ เพราะว่าอาจารย์แนะนำมาหลายที่แล้ว แล้วก็เกิดพลังดีทุกที่เลยนะคะ ดังนั้นบอกเลยว่ามันทำได้นะคะ บางทีบางคนอ่ะเราอยู่กับสิ่งเหล่านี้เราอยากจะทำให้ท่านเหลือเกิน แล้วบางทีท่านมาเข้าฝันบอกกล่าวเราตลอดเลย แล้วก็บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นได้เคยขอกับท่านเสี่ยงทายกับท่านว่าหนูอยากทำค่ะ แล้วก็ไปเจออาจารย์ที่เชียงใหม่เมื่อตอนปีใหม่นะคะแล้วก็ได้โชคลาภเลข28จากอาจารย์ในความฝันของอาจารย์นะคะ 2-3 ตลบเลยนะ ตั้งแต่นั้นพอกลับมารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างก็ดีขึ้น โดยการที่บูชาท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณแล้วมาแจกให้ลูกๆ ปรากฏลูกๆจากที่งานเบาบางก็กลายเป็นว่าตอนนี้งานกลับมากระเตื้องหมดเลย แล้วเจ้าของบ้านก็ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เลยตัดสินใจโทรหาอาจารย์ว่าอาจารย์ท่านให้เงินหนูแล้วนะ ตอนนี้หนูอยากมาตั้งค่ะ อาจารย์หาคิวให้หนูหน่อย ซึ่งวันนี้ค่ะเป็นวันดีนะคะ ดังนั้นวันนี้อาจารย์ก็มาทำแล้ว แล้วเจ้าของบ้านก็ได้ทำตามสัจจะวาจาที่ท่านเจ้าที่มอบให้แล้ว อาจารย์ขอแสดงความยินดีกับเจ้าของบ้านมากๆเลยนะคะ บ้านเลขที่ 72 นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอไปทำพิธีก่อนนะคะ